คุณกำลังฟัง สวทเบตง FM 93 MHz
เรามาติดตามเรื่องของการเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะของท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียดาโตสรีอิสมาอิลซาบรียาโคบนะคะตั้งแต่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้นะคะตามคำเชิญของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะก็ถือว่าเป็นการเยือนไทยครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่รับตำแหน่งผู้นำมาเลเซียค่ะเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะโดยท่านนายกมาเลเซียค่ะมีกำหนดหารือข้อราชการแบบเต็มคณะกับท่านนายกรัฐมนตรีไทยนะคะในวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นั่นก็คือวันนี้นะคะก็จะมีวาระของการหารือและภารกิจระหว่างการเยือนไทยค่ะจะมีทั้งการเปิดด่านพรมแดนความร่วมมือทวิภาคีนะคะตลอดจนการสำรวจโอกาสทางการค้าการลงทุนหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะรวมทั้งการ รับรู้ใบรับรองการฉีดวัคซีนจากทั้งสองประเทศนะคะแล้วก็จะมีการคาดหมายกันว่าการเดินทางเยือนไทยของผู้นำมาเลเซียค่ะจะนำมาซึ่งข่าวดีเกี่ยวกับการเปิดพรมแดนทางบกไทยมาเลเซียอีกครั้งนะคะหลังจากที่ปิดมานานข้ามปีตั้งแต่เราเกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 นะคะแล้วก็ยังมีหลายประเด็นนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่ชายแดนภาคใต้ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งสอบต.กอรมน.ก็ได้เร่งหารือค่ะแล้วก็จะทำรายงานเพื่อเสนอแผนการดำเนินโครงการต่างๆไปยังรัฐบาลนะคะโดยทางด้านรองเลขาธิการสอบต.ค่ะนายชนทานแสงพุ่มนะคะท่านบอกว่าสอบต.ค่ะก็มีข้อเสนอต่อการประชุมหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับผู้นำมาเลเซียนะคะแล้วก็ได้เตรียมแผนในการพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ทั้งเรื่องของการเร่งรัดดำเนินโครงการตามกรอบแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ3ฝ่ายอินโดนีเซียมาเลเซียไทยนะคะหรือว่า IMTGT ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในแผนของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะเพื่อเชื่อมโยงชายแดนไทยมาเลเซียก็จะมีอย่างเช่นโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่2อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะแล้วก็ยังมีโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งมีความร่วมมือมากว่า 20 ปีและยังมีโครงการเชื่อมโยงระบบการขนส่งทางรางนะคะณพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกลันตันของมาเลเซียค่ะเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวร่วมกันของทั้งสองประเทศและยังมีข้อเสนอนะคะในเรื่องของการริเริ่มนำร่องเมืองคู่การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ค่ะฝ่ายไทยเราก็เห็นควรเสนอเมืองท่องเที่ยวที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะซึ่งมีอัตลักษณ์ความเป็นพหุสังคมความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ประเพณีวัฒนธรรมและก็อาหารเฉพาะถิ่นที่มีความงดงามเป็นการเฉพาะค่ะในขณะที่ประเทศมาเลเซียเองนะคะก็เสนอรัฐปีนังประเทศมาเลเซียค่ะให้เป็นเมืองคู่พัฒนาด้านการท่องเที่ยวสร้างสรรค์จากพื้นฐานอัตลักษณ์เฉพาะเมืองนะคะที่มีลักษณะใกล้เคียงกันก็จะสร้างความเป็นเมืองคู่ฐานแล้วก็ยกระดับการพัฒนาในมิติของการท่องเที่ยวรวมไปถึงการพัฒนาอื่นๆอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นการจัดกิจกรรมค่ะเพื่อที่จะมาสนับสนุนการท่องเที่ยวระหว่างประเทศนะคะยกตัวอย่างประเทศไทยก็มีโครงการวิ่งตามภูมิศาสตร์นะคะในขณะที่ประเทศมาเลเซียเองก็มีการแข่งขันวิ่งมาราธอนด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือ เรื่องของโอกาสทางการค้าการลงทุนนะคะหลังจากการแพร่ระบาดโควิด -19 หลังจากนี้ค่ะไทยและมาเลเซียนั้นนะคะเราจะได้มีเรื่องของการส่งเสริมทางด้าน เศรษฐกิจนะคะแล้วก็เรื่องของการค้าการลงทุนต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนะคะภายหลังจากการแพร่ระบาดโควิด -19 นั้นได้คลี่คลายนะคะก็คงจะได้เห็นเรื่องของความร่วมมือของทั้งสองประเทศมากยิ่งขึ้นนะคะ